สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ถึง 21 สิงหาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่และทางด้านโหราศาสตร์สากลต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีสิงห์ในเดือน กรกฎาคมนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะใน เดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะ ก็ยังมี ดาวเสาร์นะคะ เดินถอยหลังอยู่ในเดือนที่8เนาะ และ ดาวพลูโตเดินถอยหลังอยู่ในเดือนที่6นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องนะคะที่ทำให้ชาวลัคนาและราศีสิงห์นะต้องกลับมา ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายและเรื่องราวในการที่คุณไปช่วยเหลือผู้อื่นในการแบกรับเอาไว้นะคะ อีกทั้งเนี่ยบางท่านเนี่ยได้กลับมานะคะ สะสางนะความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ที่ ผ่านมาในอดีตแล้วยังคาราคาซังอยู่ได้จบลงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอย่างนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อคุณได้เคลียร์นะคะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรู้สึกภายในใจของคุณแล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับที่บ้านอสังหาต่างๆนะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเบาอกเบาใจไปได้มากขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่าบางอย่างเนี่ยคุณ หักโหม ในการทำนะคะ มันก็เลยทำให้ คุณป่วยได้ง่ายเนาะเดือนนี้ดาวอาทิตย์นะคะ ที่เป็นดาวประจำตัวคุณเนี่ยเข้าสู่เดือน 12 นะคะ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆหมดแรงไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่ นะคะ แต่ยังโชคดีนะคะที่มีดาวอังคารเนาะเข้ามานะคะใน เรือน1นะคะ ในตัวตนของคุณดาวอังคารและดาวศุกร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาและราศีสิงห์ก็บอกได้เลยว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์เฉิดฉายนะคะ มีพลังในความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมในการที่จะตัดสินใจทำอะไรเยอะมากขึ้น นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลา คุณจะทำอะไรนะคะยังไงก็ยังมีดาวเนปจูนลอยอยู่ในเรือน8เนาะระมัดระวังนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วย เรื่องบางอย่างเนี่ยอย่าคาดหวัง นะคุณจะได้ไม่ต้องผิดหวัง แต่ก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะ ขอให้ทบทวน เรื่องราวต่างๆให้ดีนะคะดาว พฤหัสนะลอยเข้าเรือน10ของคุณนะคะเท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีสิงห์เนี่ยโอกาสทางการงานต่างๆเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะคะในเรื่องการเงินเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะดาวพุธเนี่ยเดินไวนะวงสังคมเพื่อนฝูงต่างๆจะมามากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะพอเข้าเดือน สิงหาคมปั๊บเนี่ยคุณก็จะเริ่มมีนะคะ activity ต่างๆที่เป็นเดือนเกิดของคุณเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ก็ขอให้เตรียมรับมือไว้ให้ดีในเดือนนี้ก็จัดการวางแผนตัวเองให้เรียบร้อยนะเพราะว่ายังไงก็ตามนะคะพอเมื่อถึงวันที่23กรกฎาคมเนาะดาวศุกร์ก็จะเดินถอยหลังดาวศุกร์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความสุข ความสำเร็จนะคะเพื่อนเก่าคนรักเก่าด้วยเนาะอาชีพหน้าที่การงานต่างๆของคุณและแม้กระทั่งเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ดูแลให้รอบคอบนะคะกิจการอะไรที่เป็นกิจการส่วนตัวของคุณเอง นะ ขอให้วางแผน จัดการจัดสรรการเงิน จัดระเบียบใหม่ให้ดีนะคะเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะมีการคิดที่จะปรับเปลี่ยนแปลงบริษัทหรือปิดบริษัทไปเลยก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะคุณรู้สึกได้ว่า สภาวะ หนี้สินหรือหลายๆอย่างเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะเดินทางไปต่อได้แล้วมันถึงทางตันแล้วสำหรับคุณชาวลัคนาและราศีสิงห์ก็เลยตัดสินใจที่จะจบ เนาะดังนั้นเราก็ขอให้เคลียร์เอกสารปัญหาแก้ไขต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะขยับขยายนะไปต่างประเทศ นะคะหรือทำอะไรเพื่อที่จะช่วยเหลือวงสังคมโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องดีสำหรับคุณด้วยซ้ำ นะ ในเรื่องความรัก นะคะก็ อย่างที่บอกว่าถ้าท่านไหนมีปัญหาคาราคาซังในเรื่องความรักอยากจะจบความสัมพันธ์ลงนะคะคุณจะมีความชัดเจนที่มากขึ้นนะเพราะด้วยดวงดาวเนี่ยกลับมาให้คุณแก้ไขก่อนที่ ชาวลัคนาและราศีสิงห์จะ เดินหน้าต่อไปเมื่อดาวพลูโตเดินหน้านะคะก็ สักประมาณถ้าจำไม่ผิด เดือนพฤศจิกายนนะคะก่อนที่เขาจะเดินเข้าเดือน7ของคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจะได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง จัดการให้มันหมดน่ะ เพราะว่าพอเมื่อไหร่ที่เขาเดินหน้าปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะคะคุณก็จะเดินหน้าข้ามต่อไปได้โดยรวดเร็ว มากขึ้นเนาะ เรามาดูทางด้านไพ่ทาโร่กันนะคะว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้าง ในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนาและราศีสิงห์เนาะมีไพ่ Major Arcana มาแค่1ใบนะคะและเป็นไพ่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาและราศีสิงห์ก็คือ The Sun เนาะก็บอกได้ว่าชาวลัคนาและราศีสิงห์ในเดือนนี้จะมีการเดินทางนะคะและเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันมากขึ้นมีพลังงานในตัวเองที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นตั้งใจวางแผนแล้วว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้าต่อไปอย่างไร นะคะ แล้วไพ่ประจำตัวคุณในเดือนนี้เป็น Six of Swords นะ Six of Swords เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณวางแผนที่จะทำอะไรร่วมกันกับผู้อื่นนะคะนำพาชีวิตของคุณเนี่ยเดินก้าวต่อไปข้างหน้าได้มากขึ้น นะยังมีนะคะไพ่นะค่อนข้างที่จะมาเยอะแยะมากมายเลยคือ นะคะหนึ่งไม้เท้านะไพ่ตระกูล Eight ก็มา Eight of Wands Eight of Pentacle และ Eight of Cups นะคะขาดแค่อย่างเดียวคือ Eight of Swords ก็บอกได้เลยว่าเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ จุดเปลี่ยนใหม่ๆของชีวิตของคุณ กำลังเข้ามามากมายเลยนะ ชาวลัคนาและราศีสิงห์คุณเริ่มต้นที่จะคิดใหม่ทำใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้น ทำอะไรนะ อาจจะเปลี่ยนงานจัดการวางแผนชีวิตตัวคุณใหม่ ทิ้งเรื่องราวในอดีตเอาไว้ใน ข้างหลัง แล้วเริ่มต้นเดินหน้าใหม่ทำสิ่งใหม่ ๆ มากขึ้น ถึงแม้ว่าตัวคุณไม่อยากที่จะทำนะ แต่มันก็จะต้องทำอ่ะ มันไม่มีอะไรได้อย่างใจเสมอ คุณอยากจะประคับประคองให้มันดี คุณอยากจะดูแลเอาใจใส่ ในเรื่องราวต่างๆ ให้มันดี แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วคนที่คุณต้องการที่จะดูแลเขานะคะ หรือเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ยเขากลับไม่ต้องการอ่ะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า อึดอัดใจนะคะทำไมแบบฉันจะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรในแบบนี้ นะ อะไรที่ฉันทำมาสิ่งที่ทำมาตั้งนานเนี่ยทำไมถึงไม่เห็นผลสักที นะคะ คุณลอง รู้สึกว่าคุณกำลังมองย้อนกลับไปในอดีต เรื่องราวต่างๆ ในอดีตในสิ่งที่คุณได้เคยทำแล้วคุณมีความรู้สึกเสียดายเสียใจมันเลยทำให้คุณไม่มีความสุขในช่วงนี้ นะคะ คุณใส่ใจคนอื่นมากเกินไปอ่ะ เนี่ยแต่ถามว่าในสิ่งที่คุณตัดสินใจเริ่มต้นเนี่ยจะมีคนมาช่วยเหลือคุณไหมนะคะ บอกได้เลยว่ามีนะคะ คนหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้ชาวลัคนาและราศีสิงห์เนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณน่ะ เรื่องงานนะคะ อยากเริ่มโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่บอกได้เลยว่า คุณจะได้รับในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเดือนนี้ไม่มาบอกได้เลยว่าเดือนหน้ามาแน่ๆ เพราะว่าไพ่ตระกูลเลขหนึ่งอย่างที่บอกเนี่ย หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะ ไม่ธรรมดาแล้วนะคะตระกูลเริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามันเป็นใบที่ใหญ่ที่สุด เหรียญก็เหรียญใหญ่ที่สุด ไม้ก็ไม้ใหญ่ที่สุดนะคะ ดาบก็ดาบใหญ่ที่สุด เนาะแต่ว่ากันนี้ก็เป็นไม้ใหญ่ที่สุดถ้วยใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณได้ลงมือลงทุนลงแรงทำไปบอกได้เลยว่า ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ไม่ว่าในอดีตมันจะผ่านมายังไง อนาคตของคุณน่ะ สดใสเสมอ นะคะ คุณ จะได้รับเรื่อง ดีๆ สิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น เนาะ เรื่องบางอย่างถ้าคุณแคร์คนอื่นเขามากเกินไปไพ่บอกเลยว่า ไม่ต้องไปสนใจเขาบ้างก็ได้ นะคะไม่ต้องไปสนใจเขาบ้างก็ได้สนใจตัวคุณก่อนสนใจสิ่งที่คุณต้องทำก่อนนะคะเพื่ออนาคตอันสดใสของคุณนะอดีตมันผ่านไปแล้ว นะชาวลัคนาและราศีสิงห์ ไม่ต้องไปสนใจนะคะทำเรื่องใหม่โปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆใครอยากออกผลงานในเดือนนี้ แม่หมอบอกเลยว่าออกไปเถอะนะไม่ต้องมานั่งคิดว่ามันจะดีไหมหรืออย่างไรนะคะออกไปก่อน นะออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงแก้ไข เรื่องราวต่างๆจะดีที่สุด นะคะ ใครที่กำลังตกงานในเดือนนี้จะได้งานนะคะใครที่ไม่อยากออกจากงานในเดือนนี้นะระวังการถูกกดดันนะคะบีบบังคับให้คุณลาออก ด้วยขอให้อดทนไว้ก่อนนะนอกจากว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีงานรองรับแล้ว นะคะคุณอยากจะไปที่ใหม่ในเดือนนี้ ตัดสินใจไปเลยนะคะในเรื่องการเงินเดือนนี้เนี่ยก็บอกได้ว่าชาวลัคนาและราศีสิงห์คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะในเดือนนี้อย่างที่บอกมีไพ่ตระกูลเลข1นะคะ1เหรียญเนี่ยมีเงินก้อนมานะคะ1ไม้เท้า มีโอกาสใหม่ๆทางการงานมาคุณได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะในสิ่งที่คุณได้ช่วยเหลือคนอื่นทำไป1ถ้วยนะคะคนใจดีทั้งหลายผลบุญผลกุศลที่คุณทำต่างๆเนี่ยชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะสร้างช่องทางรายได้สร้างโอกาสให้ตัวคุณมี ความน่ารักสดใสผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะทำในสิ่งที่คุณมีประสบการณ์เชี่ยวชาญมาในการสร้างรายได้เสริมเนี่ยบอกได้เลยว่าสำเร็จ นะไม่ว่าจะเป็นด้านงานบริการอาหารการกิน นะคะสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณดีอ่ะ คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณทำนะคะคุณทำได้เลยบางท่านเนี่ย ต้องออกเดินทางไปนะคะ ทำงานที่ใหม่ นะ เรียกว่าทำงานไกลจากบ้านเกิดหรือเดินทางกลับบ้านเกิดก็ได้นะ ก็จะสร้างโอกาสทางหน้าที่การงานของคุณให้ดีมากขึ้นแล้วก็เรื่องการเงินของคุณที่มีมากขึ้น ทำทางช่องออนไลน์ให้ดี นะคะทำทางช่องออนไลน์ให้ดีแล้วเดี๋ยวผลงานของคุณจะมาเองนะลูกค้าส่วนใหญ่ในตอนนี้นะคะจะมาในแบบที่ไม่ค่อยได้อย่างใจมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกจุกจิกหงุดหงิดใจตลอด นะแต่ถามว่าคุณรับมืออยู่ไหมรับมืออยู่เอาอยู่นะคะบางอย่างไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้ นะมันจะทำให้การเงินของคุณเนี่ย ดีมากขึ้นนะคะสงสารเขาได้ เอ็นดูเขาได้เมตตาเขาได้แต่อย่าสงสารเขามากเกินไปนะคะสงสารตัวเองก่อน คิดถึงตัวคุณก่อนช่วยเท่าที่ช่วยไหว นะคะช่วยเท่าที่ช่วยไหวในที่มีขอบเขตในสิ่งที่ควรทำ นะชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น เนาะท่านไหนที่อยากจะมูในเดือนนี้นะคะ1นะขอพรจากพระอาทิตย์นะคะเทวานพเคราะห์พระอาทิตย์นะ2ทำบุญใส่บาตรนะคะและกรวดน้ำนะการนั่งสมาธิฝึกจิตการตั้งจิตสัจจะอธิษฐานต่างๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้นะคะอย่าลืมไปทำ นะเดือนนี้บอกเลยว่าต้องมีสติสมาธิ มีการทำบุญทำทานนะคะมันก็จะทำให้คุณอะ ได้ รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นอยู่เสมอๆนะ เดือนนี้นะคะหน้าฝนอย่างนี้นะคะถ้าคุณขับรถ นะเรามาระวังความใจร้อนนิดนึงหรือการเหม่อลอย ไม่มีสตินะคะมันจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุอย่าลืมเช็คระบบไฟระบบน้ำ นะคะหน้ารถ นะพวกหม้อนงหม้อน้ำต่างๆน้ำมันต่างๆเนี่ย ให้ดีนะคะเพราะมันมีโอกาสรั่วซึมได้ง่ายด้วยคุณเดินทางบ่อยๆใช้รถบ่อยๆยิ่งต้องดูแลเขาให้ ดีมากขึ้นนะคะอย่าเผลอเพิกเฉยนะ กลางบ้านนะคะถ้าเกิดคุณเปิดไฟจ้ามากเกินไปหรือหลอดไฟขาดในที่บ้านก็เปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดเปิดไฟจ้าก็อย่าลืม นะหาวิธีการป้องกันแสงที่จะทำให้ดวงตาของคุณ ไม่มีปัญหาไว้ด้วยนะคะเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเครียดหลายๆอย่างนะชาวลัคนาและราศีสิงห์ดังนั้นแล้วเราระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับ ระบบ สมองนะเส้นประสาทต่างๆหัวใจนะการมีแผลเล็กน้อยนะคะจากการลื่นล้ม โดยที่คุณไม่ดูทางหรือขับรถแล้วไปชนมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่าลืมซื้อประกันแก้เคล็ดเอาไว้หน่อย นะคะดูแลตัวเองให้ดี เนาะ ในบ้านก็อาหารการกินสมบูรณ์ดีนะคะเพียงแต่หน้าบ้านก็ระวังน้ำท่วมไว้หน่อยนะคะน้ำรั่วน้ำซึม เดินทางตอนกลางคืนอะไรก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ อ่ะ ต่อมานะคะในเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับความเครียดต่างๆเนาะความดันด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทอาจจะเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกในสมองนะระบบหัวใจกินอาหารหวานอาหารมันขนม มากมายเนี่ยก็ออกกำลังกายด้วย นะคะเดือนนี้ชาวลัคนาและราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีการปฏิวัติตัวเองขึ้นมานะ ใช้คำนี้คิดที่จะปฏิวัติปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพราะคุณมีเป้าหมายในชีวิต มากขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณมองเห็นว่า อะไรในอดีตอย่างที่บอกว่าบางทีคุณแคร์คนอื่นมากไปตอนนี้คุณเริ่มกลับมาแคร์ตัวเองมากขึ้นปล่อยวางถ้าคุณปล่อยวางได้นะคะคุณจะเริ่มเห็นอะไรที่มันมากขึ้นไม่ต้องไปสนใจเขาเยอะอย่างที่บอก นะคะไม่ต้องไปสนใจเขาเยอะไว้มากกว่าบางอย่างไม่ต้องรับรู้บ้างก็ได้ แล้วคุณจะได้ไม่เครียดเองเนาะหากท่านไหนอยากมีบุตรในเดือนนี้นะคะมีโอกาสมีบุตรสูงนะมีไพ่เดอะซันมานะคะและบุตรในครรภ์เนี่ยจะเป็นผู้ชาย นะตามที่คุณ อยากได้หรือเปล่าแม่หมอไม่รู้แต่ท่านไหนอยากมีบุตรบอกได้ว่าโอกาสดีมาแล้วนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีในชีวิต นะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ต่อมานะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักของชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ยถึงแม้คุณจะมีความรักที่มันล้มเหลวมาก่อนในอดีตนะคุณยังมีความวิตกกังวลมีความหวาดระแวงอยู่ แต่ถามว่าคุณปิดตัวเองไหมคุณก็ไม่ได้ปิดตัวเองแต่คุณแค่ยังรู้สึกว่าคุณทำใจที่จะเปิด เผยใจตัวเองไม่ได้มันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกผิดอยู่ นะคะไพ่สามดาบเนี่ยมันเป็นความรักที่หวานอมขมกลืนอะ อยากจะให้มัน เป็นไปอย่างที่ใจคิดมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิดอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโสดถามว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมมีนะคะแต่ขอให้ดูให้ดีว่าเขามีคนของเขาอยู่ไหมสองคือคุยกันไปคุยกันมามันมีเหตุบางอย่างที่มันติดขัดทำให้คุณไปต่อกันไม่ได้มันเลยทำให้ ตัวคุณต้องอยู่ในสภาวะที่จะต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะก้าวไปต่อหรือคุณจะหยุดที่ความสัมพันธ์อยู่แค่นี้แต่ถามว่าคุณอยากจะ ก้าวผ่านไปไหมบอกเลยว่าก้าวผ่านไปเนี่ยคุณอยากจะให้ไปด้วยกันอยากจะคบเขาคนนี้แหละอยากจะพัฒนาไปมากกว่านี้แหละสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือเรื่องบางอย่างก็ไม่ต้องไปสนใจมองข้ามมันไปบ้าง นะคะมองข้ามมันไปบ้างแล้วลองเปิดใจคุยกันดูคบกันดูมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปได้ด้วยดีนะคะส่วนคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมาได้มากขึ้น นะชัดเจน นะคะคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาพร้อมที่จะเปิดใจพัฒนาไปแล้วแต่ตัวคุณเนี่ยยังอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละว่าคุณจะตัดสินใจพัฒนากับเขาไหมเพราะว่าคุณยังมีความลังเลอยู่นะชาวลัคนาและราศีสิงห์คะ เพราะฉะนั้นแล้ว ค่อยๆไต่ตอง นะค่อยๆไต่ตองในจุดที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณต้องการแล้วจะทำให้ความรักของคุณยั่งยืนมากขึ้นได้นั่นเองนะคะ ต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะจากคนที่เป็นแฟนกันมามั่นหมายแต่งงานนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ1ถ้วย1ดาบ1ถ้วย1เหรียญ1ดาบ1ไม้เท้าขอโทษค่ะ เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะคะเริ่มต้น ความสำเร็จใหม่ๆมากขึ้นนะถ้าเกิดคุณยังมีความรู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณอยากจะพัฒนาไปได้ขนาดไหนนะคะลองเปิดใจคุยกันดู นะเรื่องบางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดของคุณทั้งนั้นแหละ นะคะมันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยตัวคุณน่ะเป็นคนตัดสินใจเลือกทั้งนั้นนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วให้เรามาระวังเรื่องการหวาดระแวงหึงหวงนะคะและการมีมือที่3เข้ามานะมันก็จะทำให้คุณมีเรื่องอึดอัดคับข้องใจนะคะถ้าตัวคุณไม่มีอ่ะมันก็จะมีคนของคุณนี่แหละที่เข้ามานะคะความรักเก่าคนรักเก่าเข้ามาทำให้คุณทะเลาะกันได้นะคะลองสำรวจตัวเองให้ดีนะว่าคุณเปิดใจให้คนอื่นหรือเปล่านะคะหรือคุณหมดรักกับคนนี้ไหมแต่ถ้าเกิด คุณไม่ได้หมดรักกับคนนี้คุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีนะคะดูแล้วเนี่ยแฟนคุณเป็นคนเลือกที่จะไปมีผู้อื่นเองนะคะคุณก็ต้องลองทบทวนตัวเองดูว่า อะไรที่เราขาดตกบกพร่อง นะคะ อะไรที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อกันไม่ได้ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคุณ คุยกันแล้วรู้เรื่องกันแล้ว อยากที่จะจบความสัมพันธ์ลงในเดือนนี้มันยังจบลงไม่ได้ในทันทีหรอก มันมีความคาราคาซังกันอยู่นะคะ แต่คุณจะได้รับ การเรียนรู้การมองโลกในแง่ใหม่นะคะ ให้โอกาสตัวเองใหม่ บางท่านก็กลับมา return กันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะเลิกกันตอนนี้แต่ก็กลับมา return กันใหม่อีกรอบหนึ่ง นะมันมีปัญหาอุปสรรคบางอย่าง มันมีเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกความผูกพันที่ทำให้คุณยังตัดใจไม่ได้นั่นเอง นะคะ ต่อมานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Life Purpose นะคะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำให้คุณตั้งเป้าหมายอะไรในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อที่จะเดินทางชีวิตให้ถูกต้องในอีก 6 เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ใบแรกนะคะ Oracle Card นะ คุณสามารถ หาคำตอบจากสิ่งรอบๆตัวได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ ใช้ เครื่องมืออุปกรณ์อะไรนะคะ ภาพแบบไหน ก็ตามนะ มันอยู่ที่ตัวคุณเอง นะว่าคุณจะเลือกยังไง คุณสามารถแนะนำคนอื่นได้ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสัมพันธ์การเดินหน้าต่างๆ ได้เนี่ย คุณก็สามารถ แนะนำตัวคุณเองไกด์ตัวคุณเองให้ไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวคุณเลือกที่จะให้คำตอบตัวคุณอย่างไร นะใบต่อมานะคะ justice นะคะ balance ความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ ไม่ต้อง balance ความสัมพันธ์หรอกคือเรียกว่าอะไร ทุกอย่างให้มีความเที่ยงธรรม นะให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความบริสุทธิ์ยุติธรรม ท่านไหนที่มีความเกี่ยวข้องกับกฎหมาย นะเอกสารสัญญาต่างๆ ก็ขอให้ดูให้ดีกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สิ่งที่คุณทำอะไรลงไป คุณจะได้รับ การปกป้อง ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะ จำเอาไว้นะคะ กฎหมายช่วยคุณได้ นะใบสุดท้ายนะคะ strength นะความกล้าหาญความเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะ คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งเป็นผู้นำในตัวเอง นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้ประสบการณ์ชีวิตของคุณในด้านต่างๆเนี่ยมาช่วยทำให้คุณเดินหน้าต่อไปนะคะ มีความเข้มแข็งอย่าหลุดโฟกัสเป้าหมายที่คุณต้องการนะ ชาวลัคนาและราศีสิงห์ทั้งหลายคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตที่มากขึ้นนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย หรือส่งของขวัญส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอ ในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะยังไงก็ขอให้เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวลัคนาและราศีสิงห์ได้จบปัญหาเรื่องราวต่างๆ ออกไป ได้รับความยุติธรรม ได้เห็นอะไรที่เคลียร์ชัดเจนและวางแผนชีวิตของตัวคุณ ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดีและยั่งยืน แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ